สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำริน Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เอาไม้มงคลสวยๆ ก้านใบสีส้มทองมาฝากทุกท่านค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นเศรษฐีก้านทองนั่นเองค่ะ เป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปีทีเดียวเลยนะคะ เจริญเติบโตแตกเป็นกอสวยงามทีเดียวค่ะ ส่วนต้นของเขานั้นจะสูงอยู่ประมาณ 45-60 เซนติเมตรด้วยกันค่ะ มีลักษณะใบที่เป็นมันปลายใบแหลม ก้านใบแล้วก็เส้นก้านใบนั้นมีสีส้ม ดอกจะออกเป็นช่อตรงกลางระหว่างต้น ดอกย่อยขนาดเล็กเป็นสีขาวค่ะ เป็นว่านที่คนสมัยก่อนนั้นเชื่อว่ามีคุณทางด้านเมตตามหานิยมค่ะ เรียกโชคลาภเงินทองเข้าบ้าน เข้าหาร้านค้าหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ เสริมสิริมงคลทำให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ ด้วยลักษณะของใบที่เป็นรูปไข่แกมหอกปลายใบแหลม มีลักษณะของก้านใบสีส้มทองทำให้ต้นของเขานั้นดูสวยงามโดดเด่นทีเดียวเลยค่ะ เราสามารถขยายพันธุ์โดยวิธีการเพาะเมล็ด หรือการแยกต้นออกมาจากเหง้าจากกอของเขาค่ะ เขาจะชอบดินที่มีความร่วนซุย ยิ่งเป็นดินร่วนผสมดินทรายสักเล็กน้อย ผสมอินทรีย์วัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้หมักแกลบหมัก หรือว่ามูลสัตว์เอามาหมักผสมเข้าด้วยกัน ก็จะทำให้ต้นของเขานั้นเจริญเติบโตได้ดีทีเดียวค่ะ ส่วนการรดน้ำจะชอบดินที่มีความชุ่มชื่น เราสามารถรดน้ำได้ทั้งเช้าและเย็นค่ะ แต่ไม่ให้แฉะหรือว่าชื้นเกินไปค่ะ ชอบอยู่ในที่ที่มีแสงแดดรำไร หรือว่าให้โดนแดดสักครึ่งวัน สีก็จะออกมาสวยงามทีเดียวค่ะ การให้ปุ๋ยเราสามารถให้ได้ทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยเคมีชีวภาพ ยิ่งเฉพาะปุ๋ยสูตรเสมอก็จะทำให้บำรุงทุกส่วนเลยค่ะ ต้นก็จะสวยงามทีเดียวค่ะ วันนี้มาชวนทุกท่านปลูกต้นเศรษฐีก้านทองด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะใช้ต้นอ่อนที่แยกออกมาปลูกขยายเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือปลูกด้วยกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นต้นอ่อนที่แยกออกมานะคะ เห็นติดกันแบบนี้เราสามารถแยกออกปลูกได้2ต้น2กระถางเลยค่ะ ที่เห็นกลมๆอยู่นี่จะเป็นส่วนที่เขาเก็บสะสมอาหาร เอาไว้หล่อเลี้ยงต้นของเขาค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนกับพวกหัวกระชายเลยนะคะ เป็นป่องๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ รากออกมาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวแม่นางก็จะแยกเขาออกแล้วก็เอาลงกระถางค่ะ วันนี้จะปลูกลงในกระถางพลาสติกเนี่ยค่ะ 2ใบที่เห็นอยู่นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นหัวแบบนี้เลยนะคะ เป็นเง่าแบบนี้เลยค่ะ นี่ เราแยกออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ นางจะใส่กระถาง อย่างละใบค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของดินปลูกลงในกระถางกันเลยค่ะ จะใช้เปลือกมะพร้าวสับนะคะรองก้นกระถางก่อนค่ะ เปลือกมะพร้าวสับนี่แช่น้ำแล้วนะคะ อันนี้แม่นางได้มาก็จะแช่ทิ้งเอาไว้เลยค่ะ เราจะใช้เมื่อไหร่เราก็เอาขึ้นจากน้ำมาไว้ให้หมาดนะคะ ล้างให้เรียบร้อยก็เอามาใช้ได้เลย เสร็จแล้วก็จะใส่เป็นขี้วัวหมักนะคะ นี่เป็นขี้วัวแห้งเราเอามาหมักไว้ค่ะ รองที่ก้นกระถางสักนิดนึงเพื่อที่จะเพิ่มสารอาหารให้กับต้นไม้ที่เราปลูกใหม่นะคะ ใหม่ๆเราจะได้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเขาเลยค่ะ จะเป็นแกลบหมักผสมกับดินร่วนค่ะ ดินร่วนดินปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแกลบหมักค่ะ เสร็จแล้วแม่นางก็จะวางต้นที่ต้องการปลูกลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ รากที่เห็นอยู่นี้จะไม่ดึงออกนะคะ เอาลงปลูกได้เลยค่ะ เนี่ยเราจัดรากให้ เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้ ขดให้งอมากก็แผ่ออกไปดีๆค่ะคุณผู้ชม นะคะ เสร็จแล้วก็กลบดินลงไปเลยค่ะ ใส่ดินเติมดินลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆจัดให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่นางขอเติมดินให้เสร็จก่อนค่ะ ดินไปให้เนี่ยค่ะ พอดีกับต้นของเขานะคะ ให้กบโคนได้พอดีค่ะ ส่วนที่เหลือนี่เดี๋ยวแม่นางจะเอามาปลูกใส่กระถางนี้ค่ะ เดี๋ยวจะปลูกให้เสร็จเลยค่ะ อ๋อเป็นอันเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กของเขาก็ยังเป็นสีออกมาไม่ชัดเจนนะคะ ตรงกาบใบค่ะ ถ้าเขาโตอีกสักหน่อยนึงสีของกาบใบจะสวยมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวแม่นางก็จะรดน้ำนะคะ เพื่อนๆก็เสร็จแล้วก็รดน้ำได้ปกติเลยค่ะ ใครมีน้ำหมักฮอร์โมนต่างๆ ก็เอามาผสมรดราดได้ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ นะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาไม้มงคลที่เป็นกาบใบสีทองสวยๆแบบนี้ ก็อย่าพลาดที่จะหาเศรษฐีก้านทองมาปลูกติดบ้านไว้สักกระถางค่ะ ช่วยเสริมโชคลาภเมตตามหานิยม เป็นไม้มงคลที่น่าปลูกทีเดียวค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ